สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนกรองโซล่านะฮะ ก็คือ วันนั้นเข้าศูนย์ไปแล้วนะก็คืออาการ อาการของกรองมันตันนะจริงๆแล้วระยะ สี่หมื่น ต้องเปลี่ยนนะก็คือผมตั้งแต่ผมวิ่งมาเนี่ยผมยังไม่ อ่าเปลี่ยนไปได้สองรอบนะฮะ คราวนี้พอเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ลืมไม่ได้เปลี่ยนอีกก็เลยมีอาการตอนไปอยุธยานะ ก็คือไฟตรง หน้าเครื่องหน้าปัดหน้าหน้าจอมันจะโชว์รูปรูปเครื่อง นะฮะพอพอโชว์ปุ๊บแล้วก็เหยียบไม่ขึ้น นะฮะพอเหยียบ เหยียบเหยียบไม่ขึ้นเร่งเร่งไม่ขึ้นแล้วพอเร่งไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ดับนะฮะ พอเรา ดับเครื่อง แล้วก็เปิดใหม่ก็สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติดก็วิ่งไปสักพักหนึ่งไฟโชว์ปุ๊บแล้วก็สักพักหนึ่งก็ดับนะฮะดับเหยียบเหยียบเร่งไม่ขึ้นนะแล้วก็ดับนะฮะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยววันนั้นผมไป ไปทำที่โน่นแล้วอาการมันก็ยังมีอยู่นะอาการมันก็ยังมีอยู่ แต่กอง กองน้ำมันเครื่องนะผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็เหลือตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะถอดเช็คดูว่าวันนั้นน่ะ เขาล้างให้ผมดีหรือเปล่านะเขาล้างให้ผมดีหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ถอดตัวนี้นะสองอัน นะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ถอดตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ นะครับเพื่อจะเดี๋ยวจะล้างตัวตัวข้างล่างนะครับถอดข้างล่างออกมาล้าง นะครับ โอเคนะครับ ไส้กรองผมก็ซื้อมาแล้วนะซื้อมาแล้วนี่นะครับ ไส้กรองผมก็ซื้อมาแล้วนะ ครับนี่นะไส้กรองเป็นอย่างนี้นะ ของแท้ก็จะมีลูกยางพร้อมนะ มีลูกยางพร้อม โอเคครับ หน้าเครื่องอ่ะมันจะโชว์รูปเห็นไหมสีส้มเนี่ยตัวนั้นนะสีส้มตัวนี้มันจะโชว์ขึ้นมาพอโชว์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สักพักหนึ่งเหยียบไม่ขึ้นพอมันโชว์ปุ๊บเหยียบ เร่งเครื่องก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วมันก็จะดับนะฮะแล้วมันก็จะดับไปนะครับ แล้ววันนั้นผมไปเที่ยวที่ผมไปที่บางเลนไปเที่ยวที่บางเลนนะ ที่นครปฐมนะแล้วก็ไปตลาด ตลาดอะไรนะ ตรงสัมพานนะฮะแถวสัมพานนะ แล้วขากลับเนี่ย ก็อาการนี้ก็มาอีกนะครับอาการนี้ก็มาอีกผมทำการแก้ไขยังไง ผมดับเครื่องนะครับเข้าข้างทางดับเครื่องเปิดไฟมาหมาก ไฟผ่าหมากไว้ แล้วก็ดับเครื่อง แล้วก็ทำการ ไปแยกเอาน้ำมันออกเดนน้ำมันออกตรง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 หัวเดนนะ ตรงหัวกอง น้ำมันโซล่านะครับ นะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเช็คดูนะฮะเช็คดูนะครับแสดงว่ามันสกปรกมากนะสกปรกมากนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดนี่ออกแล้วนะครับ ถอดตัวนี้ออกนะฮะตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ถอดนี่ออกนะ ตอนถอดผมก็ถ่ายรูปไปแล้วนะแล้วตอนนี้ผมก็ถอดสายนี่ออก ก็เหลืออันนี้นะยังไม่ได้ถอดนะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดน น้ำมันออกนะครับ น้ำมันเดี๋ยวจะเดนน้ำมันออกตรงนี้นะ นะครับ เดนน้ำมันออกนะเดนน้ำมันออกตรงนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือถอดถอดเสร็จแล้วนะครับก็คือถอดนี่ถอดนี่ถอดนี่ออกถอดนี่ออกนะครับแล้วผมก็เดนน้ำมันออกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะถอด นี่นะ จริงแล้วมันออกทั้งยวงเลยนะ นะปิดก่อน ออกทั้งยวงได้เลยนะครับ ออกทั้งยวงได้เลยนะครับ นี่ผมก็ถอดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ถอดมาแล้วนะครับ ถอดมาแล้วผมก็จะล้าง สกปรกจริงไง สกปรกจริง สกปรกจริงนะครับ สกปรกมากเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่นะครับ จะให้ดูนะ นี่นะดำเลย ดำเลยนะครับแล้วก็ ข้างในเนี่ย ข้างในนี่ก็เคลอะเลยนะครับเนี่ยข้างในนี่เคลอะเลยนะครับเนี่ย ข้างในนี่เคลอะเลยนะครับ เคลอะเลย นะ ต้องล้างนะครับ ต้องล้าง ขี้ผงเต็มเลยนะครับถึงว่าดิมันถึงโชว์อะนะนี่นะ เคลอะเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ล้าง ต้องล้างหน่อยครับ จริงๆแล้วกรองมันก็ยังยังใหม่อยู่นะเขาเปลี่ยนให้เหมือนกันนะ แต่น้ำมันมันสกปรกนะ น้ำมันมันสกปรก นะ น้ำมันสกปรกมาก เดี๋ยวผมจะล้างหน่อยนะครับ
คุณต้ามาเอาละแกจะเอาไปพักรถกัน งานเร่งหนูเสร็จแล้วเหรอ แล้วอันบ้านยายสามไม่เร่งยายเดินไปดูให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูไปเอาตู้เย็น เร่งหมดอ่ะอันนี้เป็นงานเร่ง ยายทันกับยายปูยายปูนี่ก็ว่างอยู่นั่นน่ะเนี่ย ผมไม่รู้นี่ ยายทันเข้าไปเข้าห้องน้ำข้างในกัน จริงกัน แกยังไม่รู้แกไปเข้าห้องน้ำนู่นน่ะในบ้านยายปูเออกูบอก
สกปรกจริง
เนี่ยต้ามาแล้วมาเอาเนี่ยเอานั่นโค้งไปทางโน้นมันมาไม่ได้ รถเข็นอันใหญ่ รถใหญ่
เราก็ล้างข้างในให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดเลยนะครับ ข้างนอกข้างในล้างให้สะอาดเลยนะครับ เนี่ย ล้างให้สะอาดเลยนะครับจากนั้นปุ๊บเราก็ เริ่มใส่นะ ก็คือ อันนี้มีลูกยางอยู่ เราต้องถอดลูกยางนี้ออกก่อนนะครับ ลูกยางเนี้ยต้องถอดออกนะครับ เดี๋ยวผมไป หาอะไรเงี้ย ถอดลูกยางนี้ออก จุ่ม จุ่มนะอันนี้ใส่ลูกยางเข้าไป ครับ ใส่ลูกยางแล้ว งั้น ใส่นะ แล้วเราก็นี่นะ นี่นะครับ ลูกศรมันมีลูกศรอยู่ ลูกศรนี่นะ ลูกศรตรงนี้ก็ต้องตรงกันนะลูกศรนี้กับลูกศรนี้ต้องตรงกันนะครับใส่ ครับ นะมันจะมีล็อกมันอยู่นะต้องให้ตรงกันนะ อ่ะไม่ตรงแล้ว ลูกศรไม่ตรงนะครับเอาใหม่ลูกศรอันนี้กับตรงนี้ต้องตรงกันนะ ตอนนี้ใส่ไปแล้วนะครับก็คือผมใส่ กองเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมก็ใส่สายนี่ใส่สายนี่แล้วก็จ้ำตัวล่างแล้วก็จ้ำตัวนี้นะเซ็นเซอร์ต่อไปถึงขั้นตอนแยกนะแยกเพื่อจะเอาน้ำมันให้มันอยู่เต็มอยู่ในนี้ ครับ น้ำมันไหลเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดใส่ กอง โซล่านะครับกองน้ำมันโซล่านะครับ ก็ปัญหาที่บอกไป ทีแรกนะฮะ ก็ อันเนี้ยกว่าจะใส่ได้นะฮะนานมากเลยนะครับ ก็ผมก็ใส่เข้าเหมือนเดิมจริงแล้วไม่มีอะไรมากเลยคือใช้คีมแค่ตัวตัวเดียวแล้วก็ถอดสายไฟสองสองจุด แต่คราวนี้เวลาใส่ เวลาใส่เนี่ยมันจะใส่ยากนะครับ นะฮะก็คือ ต้องอัดนะฮะต้องอัดเข้าไป แล้วก็เห็นไหม เห็นนี่ตรง เห็นเห็นตรงลูกศรไหม ลูกศรนะฮะเนี่ยลูกศรเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกศรเนี่ยที่ชี้เนี่ย ก็คือลูกศรลูกชี้ตรงนี้ แล้วก็ลูกศรชี้ตรงนี้นะฮะ บนล่าง แล้วก็ลูกศรตรงใต้ ใต้ตัวน้ำมันออกเนี่ยฮะอันนี้คือน้ำมันเข้าอันนี้น้ำมันออก นะครับ ต้องให้ตรงกันนะฮะ มันก็จะสนิทน้ำมันก็จะไม่รั่วนะมันก็จะเขาเขาจะมีล็อกของเขา นะครับเขาจะมีล็อกของเขา นะครับ นี่แหละฮะก็คือต้องต้องใส่ให้ ให้มันตรงนะตรงกันนะฮะ ต้องใส่ให้มันตรงกัน นะครับ ก็ กว่าจะใส่ได้ก็ใช้เวลาตอนนี้ก็โอเคนะครับน้ำมันไม่รั่ว น้ำมันไม่รั่วนะครับ นะฮะนี่นะฮะนี่นะ นี่ตรงใต้นี้ก็จะมีลูกศร ตรงนี้ก็จะมีลูกศรตัวบิดเนี่ยอันนี้เป็นพลาสติกนะฮะก็คือถ้าใส่ไม่ดีเดี๋ยวแตกขึ้นมาแล้วงานเข้าเลย แล้วก็ข้างล่างต้องให้ตรงกันนะครับแค่นี้เอง ก็คือก่อนนั่นก็คืออัดให้แน่นๆนะอัดให้แน่นๆ อัดให้มันแน่นให้มันเข้าไปลึกๆนะครับ โอเคนะครับจบนะฮะใช้ได้นะครับ